ค่ะวันนี้มาแนะนำกระเช้าไฟฟ้านะคะ เป็นเสาเดี่ยวนะคะ คันนี้สูง สี่ เมตรค่ะ ยี่ห้อ AICHI เดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเสาสามท่อนนะคะ ความสูง สี่ เมตรจะเป็นสูง เอ่อ ไม่รวมคนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ